เปิดคลิปสุดฮา นักร้องสาวดาราหนุ่มสุดฮอต แฟนกันมะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจับตามองสถานะระหว่างโฟร์ ศกลรัตน์และหน่อง ธนา ที่ก่อนหน้านี้บอย ปกรณ์ต้องคอยลุ้น เพราะถามแล้วหน่องบอกว่าไม่มีอะไร คนนี้ต้องปล่อยให้โป๊แตกเอง เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาถ้าไม่โป๊แตกก็จะไม่บอก ล่าสุดสาวโฟร์เคลื่อนไหวโพสต์คลิปเล่นกับหน่อง เป็นคลิปที่ลิปซิงค์เพลงร้อง มีแฟนกันมะ พร้อมระบุแคปชั่นว่ามีแฟนกันมะ ทำเอาแฟนคลับและเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงลุ้นหนักมาก แม้กระทั่งสาวกิฟซี่คอมเมนต์ว่าแฟนใหม่เหรอเลยแหละจ้า